Este ritmo, si te gusta mucho, canta.
ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการปรับแต่งแป้นหลีดรถสองจังหวะนะครับ ส่วนแป้นหลีดเป็นอันนี้เป็นของรถรุ่น ที แซด อาร์ นะครับ รถรุ่นอื่นก็ สามารถทำได้เหมือนเหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ก็มีแบบบ้านๆครับ หนึ่งนะครับ กระดาษทรายครับ ต้องเป็นกระดาษทรายหยาบนะครับ สองครับ แผ่นอะคริลิกครับ หรือแผ่นอะไรก็ได้ครับ แต่ต้องให้มันเป็นแผ่นเรียบๆครับ เน้นเรียบไว้ก่อนนะครับ สามครับ ตะไบครับ ต้องเป็นตะไบเหลี่ยมแบบนี้นะครับ หรือใครไม่มีจะ ใช้เป็นกระดาษทรายอย่างเดียวก็ได้ครับ เริ่มแรกนะครับ ให้ถอด น็อต หกตัวนะครับ จุดนี้นะครับ ออกมาก่อนครับ ออกมาแล้วก็แยกไว้ครับ พอแกะออกมาแล้วมันจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ สังเกตดูดีๆ ตรงจุดนี้นะครับ มันจะไม่เรียบครับ สองฝั่งครับ มันจะไม่เรียบครับ เวลาอากาศ ผ่านออกจากจุดนี้นะครับ เวลาแป้นหลีด ใบหลีดเปิดครับ มันจะทำให้อากาศผ่านเข้าไปในห้องแข้ง ไม่สะดวกนะครับ ให้เราทำการ ใช้ตะไบครับ แต่งตรงจุดนี้นะครับแต่งทุกรูเลยครับ ค่อยๆขัดครับ ขัดให้ไปขัดไปจนมันจนกว่ามันจะเรียบนะครับ สองฝั่งเลยครับ ขัดไปเรื่อยๆครับ ขัดตรงจุดนี้นะครับ ที่มันนูนเนี่ย ขัดให้มันไปให้เรียบเลยครับ เรียบที่สุดนะครับ แต่จุดที่ต้องระวังเลยนะครับ จุดนี้ครับ จุดนี้ครับ จุดนี้จะเป็น จุดที่ใบหลีดปิดนะครับ ถ้าเราไปขัดแต่งโดนมันนะครับมันจะทำให้ใบหลีดเราปิดไม่สนิทได้นะครับ ถ้าใบหลีดปิดไม่สนิทก็รถมันจะ รอบลงช้านะครับหรือคันเร่งมันจะค้างได้นะครับ แล้วแต่งไปเรื่อยๆครับ แต่งตรงจุดนี้ครับ เดี๋ยวใครไม่มีใช้กระดาษทรายขัดแทนก็ได้นะครับ ครับพอ เราแต่งเสร็จแล้วนะครับมันจะออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตามันจะออกมาเรียบๆแบบนี้นะครับระวังจุดนี้ไว้ดีๆนะครับ นี่ครับ พยายามทำให้มันได้ทรงแบบนี้นะครับ ทำทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ครับพอเราตกแต่ง จุดนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็มาเริ่มจุดนี้แล้วครับ โดย เอากระดาษทรายครับ แบบบ้านๆครับ วางบนแผ่นอะคริลิกครับที่เตรียมไว้ตั้งแต่แรก เอาแป้นหลีดวางทาบแบบนี้ครับ แล้วก็เริ่มขัดครับ ขัดแบบนี้ครับ ขัดไปเรื่อยๆครับ พยายามขัดให้เป็นวงกลมนะครับวนเป็นวงกลมแบบนี้ ขัดให้มันยุบไปจน คิดว่ามันบางแล้วนะครับ บางประมาณ ให้มันเหลือประมาณสามมิลนะครับอันนี้ผมขัดเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือ ใครอยู่ใกล้โรงกลึงนะครับหรือ ขี้เกียจขัดนะครับให้เอาไปให้โรงกลึงเขาปาดหน้าได้นะครับ ปาดไป ประมาณหนึ่งมิลถึงสองมิลนะครับ ถ้าบางกว่านี้ เวลาเราใช้ไปนานๆแป้นหลีดตรงนี้เราอาจจะหักได้นะครับ หนึ่งมิลถึงสองมิลครับ ทำไมต้องปาดบางแบบนี้ เวลาเราปาดบางนะครับ เวลาอากาศผ่านจากคาบูเข้ามานะครับ มันจะผ่านเข้าไปในห้องเครื่อง ผ่านไปได้ไวกว่าเดิมครับ ทำให้รถรอบต้นดีกว่าเดิมครับ วิ่งกระชับกว่าเดิมครับ ทำง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับ ของเดิม มันจะหนาแบบนี้ครับ พอทำเสร็จก็มันจะเหลือบางขนาดนี้ครับ เทียบดูนะครับ ครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรา ไปใส่ลองติดเครื่องลองกับรถดูเลยนะครับ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับ ลองฟังเสียงเลยครับ